สีเขียวเหรอ สีเขียวรูปอะไรลูก อ๋อ รูปดอกไม้เหรอคะ ค่ะ ต่อไปสีอะไรคะ
ชมพู
สีเขียวเหรอคะ สีอะไรคะ สีเขียว สี่เหลี่ยม
แดง
อ๋อ สี่เหลี่ยมเหรอคะ จ้า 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 เราจะได้เห็นชัดๆ นะคะ อ๋อ อันนี้สีอะไรลูก สีน้ำเงินเหรอคะ สีน้ำเงิน รูปอะไรล่ะ
ดาว
รูปห้าเหลี่ยม อันนี้สีแดง รูปดาวเหรอคะ
ดาว
ค่ะ โอ้ หนูใส่ถูก เอาต่อถูกเหรอคะ เก่งจัง อันนี้สีอะไรคะ
ชมพู
สีชมพู สีชมพูรถ อันนี้สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเหรอคะ โอ้ เก่งค่ะ เก่ง โอ้ย ต่อได้หมดเลย อันนี้สีอะไรคะ
เขียว
สีอะไรนะ
ม่วง
สีม่วง สีม่วงสามเหลี่ยมเหรอคะ สามเหลี่ยมหน้าจั่ว อันนี้สีอะไรคะ
เขียว
สีเหลือง สีเหลือง โอ้ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เก่งจังเลย ไหนตบมือตัวเองหน่อย ปรบมือเก่ง เก่งมากค่ะ